วันนี้ สวัสดีครับวันนี้เช้าวันที่สิบเจ็ดนะครับตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูแปลงนาของ น้องสายชนนะครับ น้องวีรชนนะครับ เขาปลูกข้าวนะครับนี่มาถึงแล้วครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับมาแล้ว ก็มาดูแปลงนานะครับของน้องวีรชนนะครับ ซึ่งปลูกข้าวพันธุ์ แม่โจ้เก้าสิบปีนะครับเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ใช้กรดซิลิคอนนะครับวันนี้ก็มารอที่แปลงแล้วนะครับ เดี๋ยวรู้สึกว่าจะต้องหาที่จอดรถก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถเข้าไปนะครับ แปลงข้าวแปลงนี้เนี่ยก็เป็นพันธุ์ของมหาลัยแม่โจ้นะครับ แล้วก็ได้ทดลองใช้กรดซิลิคอนนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูแปลงนะครับ ก็เดี๋ยวนะหาที่จอดรถก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปดูแปลงกันนะครับ โอเคครับ มาแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับผู้ชม สวัสดีครับ ไหนแป้งอยู่ไหน อ๋อเดี๋ยวเราขึ้นรถสลิงเข้าไปนะครับ
จนเข้าได้แต่ว่ามันออกยาก
โอเคไป โอเคครับ กี่ไร่กี่ไร่ครับอาจารย์
มันที่มันเป็นที่หมุนเวียนแปลงห้าไร่
ห้าไร่
ที่ในการทำก็มีประมาณสักสี่ไร่
อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับเสียงดัง นะครับเส้นทางเข้านะฮะ โอเคนะครับก็ถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูก่อน ก็อย่างที่นำเรียนไปเมื่อกี้นะครับว่าเป็นแปลงพันธุ์ เป็นข้าวเหนียวนะสจนนะพันธุ์แม่โจ้เก้าสิบปีนะ
โจ้ก็สิบปี
แล้วก็ทดลองใช้กรดซิลิคอนเนี่ยนะครับ ฉีดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับคุณสมบัติของกรดซิลิคอนเนี่ยนะครับก็นี่แหละครับกระตุ้นการเจริญเติบโตนะครับ ใช้กับข้าวใช้กับข้าวโพดใช้กับอะไรเนี่ยดีหมดเลยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปดูข้าวกันก่อน อันนี้อะไรครับเนี่ย
เขียว
ตัวเขียว พันธุ์อะไรครับ
ชัยนาทเจ็ดสอง
ชัยนาทเจ็ดสอง
เช้าเพิ่งจะฉีดไป
ของเมื่อเช้าเพิ่งฉีดไปนะครับ ก็อยากให้ลองดูนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานจริงๆก่อนนะครับกับข้าวเป็นยังไงนะครับ ประวัติเป็นไงบ้างข้าวพันธุ์แม่โจ้เก้าสิบปีเนี่ยสายชน
สายพันธุ์ที่เกิดจาก อาจารย์ที่มหาลัยแม่โจ้
ครับ
ครับปรับปรุงพันธุ์ใช้เวลาปรับปรุงพันธุ์ประมาณสิบสองปี
ตอนนี้นิ่งแล้ว
อ่านิ่งแล้วก็เริ่มจำหน่ายได้นะครับซึ่ง ก็มีการเปิดตัวในเมื่อฉลองเก้าสิบปีแม่โจ้
ครับ
นะครับแล้วก็ปีนี้เริ่มจำหน่าย ออกไปทั่วประเทศ ซึ่งคุณลักษณะเด่นของมันก็คือเป็นข้าวเหนียวหอมต้นเตี้ย
อืม หอมต้นเตี้ย
ผลผลิตสูง ปลูกได้ทั้งนาปีและนาปัง
อืม
อ่าไอ้ตรงนี้ตรงนี้เป็นข้าวข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้านะครับต้นจะสูงจะจะเห็นจะเห็นว่าความเตี้ยมันถ้าเทียบกับข้าวหอมมะลิมันจะต่างกันขนาดไหนเดี๋ยวจะได้เห็น
อ่านี่หนึ่งสุดห้า
แปลงข้างหน้าครับเป็นแปลงข้าวข้าวข้าวเหนียวหอมแม่โจ้
นี่ครับหนึ่งศูนย์ห้านะครับ แล้วใช้ฉีดซิลิคอนแล้วเป็นไง
คือ เราต้องการหนึ่งเราต้องการหนึ่ง ทำให้ต้นมันแข็งแรงสอง ไม่เกิดโรค
ครับ
นะครับสามเรื่องเพิ่มเพิ่มผลผลิต
อืม
อันนี้มันเป็นเนี่ยครับข้าวข้าวหอม
นี่นะครับ
ข้าวเหนียวหอมแม่โจ้เก้าสิบปีเนี่ย
หอมแม่โจ้เก้าสิบปี
ลักษณะเด่น ก็คือต้นเตี้ย
ลักษณะเด่นก็คือต้นเตี้ยนะครับ
มันดียังไงสังเกตตรงนี้เมื่อวานเกิดพายุลมนะครับ
อ่า
ลมล้ม
อ่าครับ
ปัญหาคือข้าวล้มนะครับ แต่ว่าข้าวเหนียวหอมแม่โจ้ไม่ล้มนะครับดูต้นนะครับแล้วก็
อืม
ผลผลิต ก็ก็เหมือนข้าวเหนียวทั่วไปอยู่ที่ความสามารถของแต่ละ คนอยู่ที่เกษตรกรว่าสามารถ ดูแลได้ขนาดไหนสามารถใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนได้ขนาดไหนเพราะว่า เมื่อสักสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับที่เชียงใหม่สามารถผลิตได้หนึ่งพัน น่าน่าจะได้หนึ่งพันห้าร้อยหรือหนึ่งพันเจ็ดร้อย
โอ้ตันเจ็ด
ต่อไร่
ตันเจ็ด
ต่อไร่นะฮะแต่ว่าผมคงไม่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 คาดหวังขนาดนั้นแต่ว่าโดยปกติผมทำก็อยู่ประมาณสักสี่ถึงห้าร้อยเพราะมันเป็นข้าวนานาปี
ครับ นี่นะครับข้าวเหนียวพันเก้าสิบปีแม่โจ้นะครับต้นไม่สูงนะครับ
มันไม่สูง
ถ้าเทียบจาก โคนถึงคอรวงเนี่ยนะครับ ไม่เกินสี่สิบเซนนะสายชน
ก็ก็ คนคนรวมก็ใกล้เคียงครับสี่สิบห้าสิบเซน สูงจะประมาณสักเจ็ดสิบไม่เกินนั้นนะครับไม่เกิน ถ้าเทียบกับข้าว หอมมะลิอ่ะคนละ ชั้นคนละระดับเลย
อันนี้นี่คิดว่าถ้าเกิดว่าเพิ่งได้ทดลองมาปลูกที่สระแก้วใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้
ก็ อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะสามารถเอาไปทำเป็นข้าวเม่าได้
อืมแต่ว่าอันนี้จะเกี่ยวไปได้หุงได้นึ่งเลยนะ
ครับ
เอาไปนู่นไหมเนี่ยกินกับไก่ย่างที่งานเลี้ยงแม่โจ้
อันนั้นอันนั้นเดี๋ยวจะต้องฝากไปเพราะดูแล้วน่าจะติดคิวงานอื่น
<laughs>
<laughs> พอดี เนี่ยเนี่ยพอสังเกตเนี่ยมีข้าวล้มกับไม่ล้ม
อ่าครับอันนี้คือ อันนี้คือกขหนึ่งศูนย์ห้านะครับ
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ลักษณะข้าวเนี่ยนะครับ ในการที่เราจะปลูกข้าวเนี่ยถ้ามันไม่ล้มมันจะดีนะครับ
ใช่ถ้าล้ม
พันธุ์แม่โจ้เก้าสิบปีเนี่ยพัฒนาพันธุ์ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ต้นมันเล็กนะครับต้นเตี้ยนะครับ และออกรวงเนี่ยนะครับ ต้นเตี้ยมีประโยชน์ยังไงครับ เมื่อมีอะไรมีพายุมีอะไรมาก็จะไม่ล้ม
การเก็บเกี่ยวก็
พอไม่ล้มเนี่ยนะครับก็จะไม่มี อุปสรรคในการเก็บเกี่ยวนะสายชน
เก็บเกี่ยวง่าย ผลผลิตไม่เสียหาย
คราวนี้ คราวนี้อยากให้สายชนพูดถึงเรื่องกรดซิลิคอนนั่นนี่นะที่ว่าเราเราจะลองใช้ดูเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้ไปดูตรงนู้นเดี๋ยวจะหาว่าอันนี้ขวดใหม่ เดี๋ยวจะหาว่าถือขวดใหม่มาหรือเปล่าว่าใช้จริงหรือเปล่า เออ
อันนี้เราก็เรียวๆไปเลยนะครับ
จริงๆชอบทิ้งหลักฐานไว้ตรง
อันนี้ฉีดตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ นี่ฮะหลักฐานการฉีดไปแล้วนะครับ
ก็
เดี๋ยวจะหาว่ามาอวยกัน
ฉีดไปใช้หนึ่งขวดนี่แหละครับในรอบช่วงนั้นฉีดประมาณสัก หกสิบประมาณหกสิบกว่าวันนี่แหละครับประมาณทีประมาณหกสิบวันช่วงนั้นข้าวกำลังตั้ง ตั้งแตกกอนะครับฉีดช่วงระยะแตกกอ
ครับ
ก็ก็ติดตามดูเหมือนกันปกติผมใช้แต่ในข้าวโพดนะครับก็ถือว่ารอบนี้ก็ลองทดลองไปฉีดไป ก็หนึ่งขวดอะถ้าตามที่แนะนำเท่าไหร่นะเจ็ดไร่เหรอ
ครับ กับข้าว
กับผมก็ ก็ใช้ขวดหนึ่งกับพื้นที่ข้าวประมาณสามไร่
อืมครับ
กับต้นทุนเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยยี่สิบบาท
สามร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ครับ
ก็ ดูการเขียวความเขียวทนเขียวนานหนึ่งเขียวทนเขียวนานสอง เอ่อความแข็งแรงต่อโรคนะครับความแข็งแรงต่อโรค ซึ่งตอนนี้มันก็จะมีให้เปรียบเทียบก็คือมีทั้งข้าวเจ้าแล้วก็ข้าวเหนียว
ครับ
ข้าวหอมมะลินะครับเดี๋ยวก็ รอดูว่าผลผลิตที่ออกมามันจะเป็นไงเพราะผมไม่ได้ฉีดตัวอื่น
อืม
นอกจากตัวซิลิคอนแล้วก็มีมี ใช้ปุ๋ย ปุ๋ย เม็ดนะครับ
ครับ
ก็ต่อเดี๋ยวรอติดตามตอนผลผลิตแต่ว่าดูแล้ว ในความ แข็งแรงพอรวง
เสมอเนาะ
อันนี้มันจะมีที่มันเจอเงี้ยมันไม่ใช่โรคนะครับ
ครับ
อันนี้นก นกมาลุมตอนที่กำลังเนี่ยติดเม็ดนี่แหละ
ครับ
นกนกกระจิบกระจอกตัวเล็กๆนั่นเนี่ยให้ดู
เต็มเม็ด
เต็มเม็ด วันนั้นลองเอาไปทำข้าวเม่าแล้วแต่มันยังไม่เป็นเม่า
<laughs>
มันก็จะเละตุ้มเป๊ะนะครับอันนี้ข้าว เก้าได้เก้าสิบ ปลูกวันที่เจ็ดเก้าสิบร้อยวัน
อายุการเก็บเกี่ยวในกี่วันครับ
ประมาณถ้าตามอายุตามพันธุ์ที่เขาแนะนำก็มันร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบวันนี่
อืม
เริ่มเริ่มเต็มแล้วนะ
ครับ อ่าข้าวเหนียวในพันธุ์แม่โจ้เก้าสิบปีเนี่ยนะครับ ที่อ่าจากสถิติที่ปลูกที่เชียงใหม่จากการเก็บข้อมูลเนี่ยได้ตันเจ็ดใช่ไหมครับเชิญครับ
ใช่ตันเจ็ดตันเจ็ดที่ที่ของมหาลัยที่ชาวบ้านเขาเอาไปพันไปปลูกแต่ว่าอันนั้นเขาจะการจัดการการดูแลค่อนข้างที่จะ หนึ่งถึงปุ๋ย
ครับ
ถึงปุ๋ยเราเราเป็นกึ่ง เกษตรอินทรีย์
อืม
ไม่ไม่เน้นไม่ได้เน้นเพิ่มผลผลิตขนาดนั้น
ครับ
จริงๆก็อยากจะได้ แต่เท่าที่เห็นแล้วเขาใส่ปุ๋ยไร่หนึ่งตกไร่ละประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบโล
อันนี้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีอะไรพวกนี้ใส่เป็นปุ๋ยเม็ดประมาณกี่โลครับเนี่ย
เอ่อปุ๋ยเม็ดสามไร่ตีไปสามไร่ใช้ปุ๋ย ใช้ปุ๋ยเคมีไปสองกระสอบ อ่าก็ประมาณสักเท่าไหร่ร้อยโลร้อยโลหาร
ครับ
ประมาณยี่สิบกับสามสิบโลสามสิบโล
ยี่สิบกับสามสิบโลเนี่ยถ้าเกิดเราได้ตันหนึ่งเนี่ยเราก็ต้นทุนเราลดนะ
อ่าตีไปสามสิบโล อืม
มันก็ถือว่าคุ้มนะครับแต่ดูจากสภาพนะครับอันนี้ก็แพนๆดูรอบๆเนี่ยครับที่ผมเดินมาเนี่ยนะฮะ รู้สึกว่าจะเสมอกันไปหมดเลยนะครับไม่มีสูงเยงไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ดูรวงนะครับก็เต็มช่อนะฮะเขาเรียกเต็มคอนะ
หนึ่งคอรวง
ก็เนี่ยครับมันเป็นคุณสมบัติของกรดซิลิคอนแล้วใบดูปลายใบนะครับปลายใบตั้งแหลมอย่างนี้แหละครับ คือเร่งช่วยสังเคราะห์แสงเร่งการเจริญเติบโตนะครับและที่สำคัญเนี่ยแหละข้าวเนี่ยจะมีทั้งเพลี้ยกระโดดมีทั้งโรคนะ
ถ้าถ้าจัดการเรื่องโรคได้ เนี่ยอย่างข้าวข้าวหอมมะลิเนี่ยรวงจะใหญ่
ครับ นี่ครับกข
ของหนึ่งศูนย์ห้าอันนี้
หนึ่งศูนย์ห้า
เพิ่งจะออกรวงไปเมื่อสามสี่วัน
อืมคิดว่าจะได้เกี่ยวประมาณตอนไหนครับเนี่ย
อีกว่าตีประมาณสักเดือนหนึ่ง นะครับอีกประมาณเดือนหนึ่งเพราะว่าตอนนี้มันก็ร้อยวันละก็ใกล้เคียงประมาณต้นเดือนหน้าต้นเดือนพฤศจิกา
ครับ
เอ่อจริงๆผมอยาก
อืม
จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือให้มันเรียบร้อยเมื่อวานเจอพายุพายุ
เมื่อวานหนักหนักหนักเมื่อวานหนักหนัก
หนัก เอ่อปัญหาก็คือไอ้เครื่องเกี่ยวข้าวที่เตรียมไว้อะ <laughs> เกี่ยวข้าวล้มน่าจะไม่ได้แล้วต้องใช้คน
อืมครับ
กับกับใช้วิธีคือใช้เครื่องตัดหญ้าตัดวางลาย
อืมอืม
แต่ว่าตรงเนี้ยใช้ได้แน่นอนอันเนี้ยยังไงก็ไม่ล้ม
ครับน่าสนใจครับข้าวเหนียวพันธุ์พันธุ์นี้นะครับก็เดี๋ยว ก็อยากได้พันธุ์ซื้อติดต่อซื้อพันธุ์ได้ที่ไหนเนี่ย
ที่ศูนย์ศูนย์ปรับปรุงพันธุ์ข้าวของมหาวิทยาลัยแม่โจ้
คุณ อ๋อครับ
กระสอบหนึ่งผมจำไม่ได้จำไม่ผิดมันประมาณ คือรวมข้าวผสมมันตกพันกว่าบาทพันประมาณพันหนึ่งร้อยบาท
อืมกระสอบหนึ่งนี่หนักกี่โลครับ
ยี่สิบห้าโล
ใช้หว่านได้กี่ไร่
ยี่สิบห้าโลเนี่ยผมหว่านตรงนี้ก็น่าตีไปสักไร่ไร่ไร่กับไร่ครึ่ง
อืม
จริงๆอัตราการใช้ก็ประมาณนั่นแหละครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบกิโลกรัมต่อไร่
ครับถ้าเห็นเนี่ยนะครับเดี๋ยวสายพันธุ์นี่เดี๋ยวอาจจะได้ขายพันธุ์นะครับตรงนี้ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับข้าวเหนียวเนี่ยนะครับข้าวเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกไว้เนี่ยถ้าพัฒนาสายพันธุ์ข้าวให้ได้เนี่ยอย่างเราต้องการผลผลิตอยู่แล้วต้องการรวงต้องการอะไรอยู่แล้วแหละ แต่พอลดการเสียหายจากข้าวเนี่ยเวลาถึงช่วงอย่างนี้แหละ ถ้าปลูกข้าวนาปีก็จะมีพายุมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะสายยนเนาะ แต่พันธุ์เนี่ยแม่โจ้เก้าสิบปีเนี่ยเขาพัฒนาพันธุ์มาเนี่ยต้นเนี่ยสูงยังไม่ถึงเมตรเลยนะครับเนี่ย
ไม่ถึงครับ
สี่สิบเซนนะครับ
อืม
สี่สิบเซนเนี่ยดียังไงครับหมายถึงว่าในการเกี่ยวก็จัดการง่ายนะครับแล้วก็เวลามีลมมีพายุมาเนี่ยก็จะไม่ล้มนะครับ
มันจะเป็นจุดเด่นคือถ้าปลูกข้าวในเขตพายุลมแรงเนี่ย
อืม
เอ่อถ้าเป็นต้องบอกว่าข้าวข้าวนาดอนนะไม่ใช่ข้าวน้ำท่วม
ครับ
เอาข้าวเตี้ยไปปลูกน้ำท่วมมันก็ไม่เหลือ
<laughs> ก็ต้องดูพื้นที่ด้วย <laughs> ก็ต้องศึกษาพื้นที่ด้วยนะ
<laughs> ต้องแนะนำว่าโอเคตรงนี้มันเป็นข้าวพื้นที่เป็นที่พื้นที่น้ำหลาก
แหม ครับ
เอ่อเป็นที่หมุนเวียนนะครับก็ข้างบนก็จะเป็นไร่ข้าวโพดไร่อ้อยซึ่ง
อืม
แถวเนี้ยเขาจะใส่ปุ๋ยน้อยเพราะว่าอาศัยปุ๋ยจาก
จากอ้อยจากอะไรไหลๆเข้ามาเนาะ
ไร่ จากอ้อยไหลเข้ามานะครับ แต่ว่าผลผลิตก็จะอยู่
ครับ
เท่าที่เคยเก็บข้อมูลก็อยู่มันสี่ถึงห้าร้อยกิโลกรัมต่อไร่นะครับ
ผมว่าน่าจะเกิน ถ้าถ้าข้าวอย่างนี้นะ
อ่าแต่ก็รอดูแต่ว่าผมว่ามันน่าจะเกินเพราะว่า
ครับ
ผมใช้วิธีการหว่าน นะครับ ทั้งข้าวข้าวเหนียวหอมแม่โจ้ทั้งข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า
ครับ
เอ่อใช้วิธีการย่ำย่ำแล้วก็หว่านนาตมหว่านนาตมแล้วก็ จุดไหนที่มันไม่เกิดเราก็ใช้วิธีการถอนดำผมจะใช้คำว่าทำนาหวานให้เหมือนนาดำ
อืมครับ อืม
หนึ่งทำให้ง่าย
ครับ
เอ่อถ้าจะดำทั้งแปลงคงไม่ไหวนะครับผมใช้คือผมใช้ลูกไม่ไม่ไม่มีลูกน้องไม่มีจ้างใครผมใช้วิธีทำเอง
อืม
แล้วก็ว่างวันไหนก็มาทำ
ครับ
นะครับซึ่งเนี่ย ก็หกเจ็ดไร่คนเดียวก็สามารถดูแลได้
ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าซิลิคอนเนี่ยเพิ่มผลผลิตได้จริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าปกติที่ลองใช้ดูเนี่ยข้าวเนี่ยที่ได้เนี่ยมันเพิ่มผลผลิตขึ้นมาชัดเจนนะครับ ใช้กับข้าวโพดกับอ้อยกับอะไรได้เยอะ วันนี้เดี๋ยวสายชนเนี่ยเดี๋ยวฝากอะไรพูดถึงเรื่องซิลิคอนหน่อยสายชนครับ
ก็ลองลองดูนะครับลองทดลองดูไม่ไม่มั่นใจก็ลองดูสักขวดหนึ่ง อ่าแล้วก็เทียบเลยไอ้ขวดเนี้ยไอ้หนึ่งขวดเนี้ยพื้นที่ วิ่งไปกับใช้รถฉีดเนี่ยกับ ใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้เพราะผมทดลองผมใช้มาแล้วประมาณสามปี ซึ่งเห็นเห็นผลชัดเจนในในข้าวโพด คือหนึ่งเม็ดเม็ดสุดฝักนะครับแล้วก็เม็ดเม็ดลึก ผลผลิตได้ดีนะครับผมทดลองตอนนั้นกับข้าวโพดพันธุ์ดีครับ
อืม
เก้าเก้าเจ็ดเก้านะครับปีนี้ก็ใช้ใช้ ทั้งรุ่นแรกรุ่นสองแต่ว่าก็เริ่มเรามั่นใจปุ๊บเราก็จะใช้ผสม ใช้หลายๆตัวตามที่เราอยากจะใส่ให้ให้เข้าไป
ครับ
เออเดิมทีผมแบบใช้เพียวๆคือตัวนี้เลย
อืม
ไม่มีอะไรผสมก็เห็นชัดเจนแล้วว่าโอเคดีแต่เราอยากจะให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมเราเราถึงใช้ปุ๋ยเกล็ดตัวอื่นเสริมไปด้วยในในจุดที่ว่าเราต้องการให้มันเพิ่มผลผลิตตรงไหน อันนี้เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ข้าวนาแปลงผมแปลงหนึ่งอันนี้เนี่ยข้าวสูงล้ม
อืม
อันนี้ เนี่ยแหละครับคือการจัดการ
ล้มนี่มันก็จะมีผลเสียเรื่องการเก็บเกี่ยวนะช่วงเก็บเกี่ยวมันจะร่วง
ใช่ ถ้าถ้ามันมีน้ำขังโอกาสที่รวงมันจะจุ่มน้ำ พอรวงนี่จุ่มน้ำเขาเสียหายมีโอกาสสองเนี่ยข้าวเวลามันล้มล้มเสียสภาพมันจะชูรวงขึ้นมาใหม่แต่ใบมันจะสังเคราะห์แสงได้ยากเพราะมันลาบไปกับ
เออ อืม
ลาบลาบไปด้วยกัน ถ้าล้มช่วงเนี้ยมันมันทำให้ผลผลิตข้าวมันน้อยลง
อันนี้ก็ของสายชนใช่ไหมนี่
ใช่ใช่อันนี้ข้าว
อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูอย่างนี้นะครับ ดูอย่างนี้สายชน ดูใบอ้อยที่ใบข้าวที่ไม่ได้ฉีดนะครับก็จะไม่ตั้งเห็นไหมไม่ปลาย
อ่าอันนี้ไม่ได้ฉีด
แต่ดูใบข้าวที่ฉีดกับซิลิคอนดูปลายยอดเห็นไหมครับ จะตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ การตั้งขึ้นมาเนี่ยก็สู้สู้แดดสู้ภัยแล้งสู้อะไรสังเคราะห์แสงได้ดีครับ สังเคราะห์แสงได้ดีก็เจริญเติบโตได้ดี
สังเกตอะแปลงแปลงแปลงเนี้ยจะเจอจะเจอโรคโรคโรคคล้ายๆใบเป็นราสนิมเป็นใบใบสนิม
อืม
แต่แปลงแปลงเนี้ยไม่เป็น
ครับ
คือผมฉีดตัวนี้ด้วยแหละส่วนหนึ่ง